หญิงสาววัย 40 ปีจากเมืองวโททรา รัฐคุชราต ตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อค้นพบความจริงว่าสามีที่เธอแต่งงานอยู่กินมาตลอด 8 ปีนั้นเป็นผู้หญิงโดยกำเนิด และเพิ่งจะผ่าตัดแปลงเพศหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันแล้ว ในตอนแรก หญิงเจ้าทุกข์ซึ่งระบุเพียงชื่อว่าชีทัน เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจโกตรี เมืองวโททรา กล่าวหาว่าวิรัต วานทาน สามีของเธอบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์อย่างผิดธรรมชาติ และหลอกลวงเธอ นอกจากนี้เธอยังระบุชื่อสมาชิกในครอบครัวของเขาที่ร่วมมือกันหลอกเธอด้วย สื่อท้องถิ่นของอินเดียรายงานว่าชีทันรู้จักกับวิรัตผ่านทางเว็บไซต์หาคู่เมื่อ 9 ปีก่อน หลังจากที่สามีคนก่อนหน้านี้ของเธอได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทิ้งให้เธอและลูกสาววัย 14 ปีในขณะนั้นต้องอยู่กันตามลำพัง ชีทันและวิรัตแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามประเพณีในปี 2557 ต่อหน้าสมาชิกครอบครัว พวกเขายังเดินทางไปฮันนีมูนกันที่แคชเมียร์อีกด้วย แต่เธอระบุว่าวิรัตไม่ยอมใช้สิทธิ์ของสามีเมื่อร่วมเตียงกัน และเอาแต่ปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้นในอีกหลายวันต่อมา เมื่อชีทันกดดันเขาในเรื่องนั้น วิรัตก็อ้างว่าเขาประสบอุบัติเหตุตอนที่ทำงานอยู่ที่รัสเซียเมื่อหลายปีก่อน และทำให้เขาไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงได้ แต่ก็ยังยืนยันกับเธอว่าเขาจะฟื้นตัวได้หลังจากเข้ารับการผ่าตัด ในเดือนมีนาคม 2563 วิรัตบอกชีทันว่าเขาต้องไปผ่าตัดเพื่อรักษาโรคอ้วน แต่ต่อมาภายหลังเขาก็เปิดเผยว่าแท้จริงแล้วการผ่าตัดดังกล่าวเป็นการผ่าตัดแปลงเพศจากหญิงเป็นชาย จากการผ่าตัดชีทันก็อ้างว่าวิรัตบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์อย่างผิดธรรมชาติ และข่มขู่ว่าถ้าเธอนำเรื่องดังกล่าวไปบอกคนอื่น เธอจะต้องโดนเขาจัดการอย่างเลวร้าย ฝ่ายวิรัตอ้างว่าชีทันนั้นรู้ความจริงตั้งแต่แรกว่าเขาเป็นผู้หญิงโดยกำเนิด โดยเขาเป็นคนบอกเธอเอง และเธอยังรับรู้ด้วยว่าเขากำลังจะผ่าตัดแปลงเพศอีก 3 ขั้นตอนจึงจะสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่สืบสวนของสถานีโกตรีกล่าวว่าขณะนี้กำลังนำตัววิรัตจากเมืองเดลีเดินทางมายังวโททราเพื่อสืบสวนต่อไป นอกจากตัววิรัตแล้วชีทันยังแจ้งความโดยกล่าวหาแม่และน้องสาวของวิรัตว่าปิดบังความจริงจากเธออีกด้วย